อุ้ยสวัสดีค่ะพี่พี่ลูกค้าเข้ามาเร็วมาก สองพันห้าร้อย พอนะคะใครอยากรู้ว่าทำไมราคาถึงแพงกว่าป้ายอื่นนะคะลองสั่งค่ะ ลองสั่งได้เลยพี่จ๋า ป้ายส้มในตำนานนะคะขาสั้นมีแต่รวมชายหญิงค่ะคุณพี่ รุ่นนี้เป็นกางเกงคาปิผ้านะคะบางคนเรียกคาปิผ้าบางคนเรียกกางเกงแม่บ้านนะคะหรือบางคนจะเรียกกางเกงคอตตอนก็ได้นะคะ อู้สวยจังเลยตัวแรกก็แบบ โอ้โห ดูตัวแรกก็สวยแล้วอ่ะพี่พี่ สองพันห้าร้อยนะคะพี่โปรแล้วส่งฟรีให้เลย ปกติอะราคาโปรแล้วจะไม่ส่งฟรีให้แล้วนะโอ้สวยจังเลย สองพันห้าร้อยส่งฟรีไปพี่ปกติ สองพันเก้าร้อยนะคะขาสั้น มีแต่ชายหญิงนะคะพี่ดูป้ายห้อยอยู่เลยอะ ยังไม่ได้ใส่เลยดูค่ะ ไซส์ดีนะคะไซส์ดีนะไซส์สามสิบถึงสามสิบแปดบวกลบเลยนะคะ ใครที่ขายงานสาวอวบงานแม่บ้านแนะนำเลยรุ่นนี้ขายดีมาก
ผ้าสะอาดนะจ๊ะ
รุ่นเนี้ยมันจะมีเอวแบบ เอวยังยืดปนบ้างเล็กน้อยนะคะ ใครอยากรู้ว่าทำไมป้ายนี้ถึงขายมาสามปีแล้วนะคะสั่งได้เลยจ้ะ เป็นป้ายที่ลูกค้าแบบฮิตมาก อุ้ยน่ารัก
เข็มขัด
ตัวนี้เป็นกำมะหยี่เนาะเป็นกางเกงห้าส่วนนะเกงแม่ว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นพี่เป็นเอวเงี้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย มีเอวยืดกับเอวกระดุม
ขาสั้นป้ายส้มในตำนานหมดค่ะคุณพี่ชายล้วนหมดจ้า
อืม ทอมมี่
โอ้เห็นไหมเนี่ย ผ้าดี
ทอมมี่ค่ะ
โอ้ยเธอเอ้ย
น่ารักมากเลย
เธอเจอทอมมี่เหรอ
ดูดิ
ดูฉันเจอดิซาร่าตัวนี้ผู้ดีมากใครรับรีวิว
โอ้ว้าว
สองพันห้าร้อย ส่งให้ฟรีด้วยนะคะปกติไม่ส่งฟรีให้แล้วนะถ้าราคาโปรนะจ๊ะ
อันนี้คือพิเศษเลยสำหรับคนพิเศษเท่านั้นนะคะ
ใช่ เขินน่ะ
สำหรับคนพิเศษเท่านั้นนะจ๊ะถึงจะได้ราคานี้
สำหรับลูกค้าคนพิเศษ
<laughs> เอาไปเลยคุณพี่ สองพันเก้าร้อยไม่ขายแล้ว
ลดไปละสี่ร้อยจ้ะ เมื่อก่อนลูกค้ามาเอาทีละสิบลูกก็ได้ลูกละสองพันห้าเนาะ
เราจะ เออ เราจะขายแบบ
ขาย
ถูกๆเออ
<laughs> ขายรีบๆพี่ ขาย ขายแบบคนร้อนเงินนะคะ
เราจะทำรอบอย่างเดียวแล้ว กำไรไม่สนใจแล้ว
ใช่ค่ะ ต้องรีบทำรอบพี่
อืม
แข่งกันกับตู้
ของใหม่จะมาแล้ว
หลายร้อยลูกเลยอ่ะรุ่นเนี้ย
เน้น เน้นถูก
เน้นจำนวน
อืม
ลูกค้าใครซื้อห้าลูกสิบลูกทักมานะคะ เดี๋ยวจะให้ราคาพิเศษ
เน้นแบบขายไวอย่างเดียวพี่ โกดังเราของเยอะนะคะ
ของเยอะจริงๆค่ะคุณพี่เราขายไม่ทันเราถึงแบบได้ขายราคาที่แบบถูก
ขายไม่ทันพูดตรง
ถูกลงได้นะคะ
<laughs> โปโล
เออ อุ้ยเราพูด อุ้ยเราพูดตรงเกินไปหรือเปล่า
ตรงดิ เราเป็นคนตรงๆ
เราพูดตรงเกินไปหรือเปล่า อู้เนี่ยเป็นกางเกงเอวอย่างเงี้ยปนนะคะ
ก็ของเราเยอะจริง
ชุดว่ายน้ำเซลล์มีอีกปะ
ๆมีจ้ะ
จิงโจ้เหลือปะ
มีจ้ะ
มีค่ะพี่ลูกละพันก็มีนะคะ ชุดชุดว่ายน้ำ
แก๊ปจ้ะ
โอ้โห ลีค่ะ สีสวยจัง
โอ้ย เดี๋ยวนี้มันรูด
พี่ดูความขาวดีแล้วไซส์นางอ่ะได้ถึงสามสิบหกสามแปดเลยนะ
เนี่ย เอวยืดกับเอวกระดุมรวม
วันนี้เริ่มเย็นๆเนาะ โอ้เนี่ยเป็นเอวยางยืดปนนะ แล้วคือผ้าเขาสะอาดนะคะ รุ่นนี้
ด็อกเกอร์
เนี่ย ขาเขาไม่รีบอ่ะ เขาไม่ค่อยรีบนะคะ รุ่นนี้
โอนนะวี
สีคุมโทนนะคะ
อุ้ยแบรนด์ เอ็ม เค
อือหื
เค เอ็ม
อราคา
ดูดิ สวยมาก
กระสอบแขนยาว oversize ไม่มีเลยค่ะ แขนยาว oversize เนี่ย ป้ายห้อยอยู่เลย ใครอยากรู้นะคะทำไมเราถึงขายได้สามปีนะคะ
อุ้ย
จัดเลยพี่ แก๊ปจ้า ใครซื้อของกับโกดังเรานะพี่รวยทุกคนนะ บอกเลย เพราะว่าเราขายของแบบจริงใจนะคะ เราพูดตรงๆนะ
ขายไม่แพงด้วยนะ
ใช่ เพราะว่าผ้ามือสองเนี่ย มันมีเกรดของเขานะคะ เราพูดตรงๆนะ
เนี่ย ป้ายยังอยู่เลยลูกค้า
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีบ้าง สิบเปอร์เซ็นต์บวกลบนะคะ อุ้ยเจอ ซี เค เนี่ยพี่ ซี เค ใครรับนะคะ รีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางจ้า
ใครยังไม่เคยลองต้องลองนะคะ
โอ้แบรนด์ล็อบตัวนี้ผู้ดีมากเลยอะ แบรนด์ล็อกผู้ดีมากตัวนี้ ผู้ผ้าดีมาก
อืม เนี่ย ป้ายห้อย
คอตตอนเอวยืดขายาวขาจ้ำ
ป้ายห้อย ซิมบ้าไง
ไม่มีเลยคุณพี่ มีซิมบ้านะคะที่มันปนขาจ้ำมาบ้างนะคุณพี่
แต่ไม่ใช่ซ้ำล้วนอ่ะ
จ้ำล้วนเห็นเขาขายกันแบบ แพงมากเลยอะ
เห็นเขาขายกันแพง แล้วเขาก็ไม่ได้มีของให้ตลอดนะ
ใช
คือคุณต้องร่ออ่ะ
อุ้ยล่าสุดเห็นเท่าไหร่ว่าหกพันห้ามั้ง
รอนานๆเออ
ล่าสุดเห็นหกพันห้าจำล้วนอะ
แล้วบางทีเขาก็ไม่ได้ขายให้ใครซีซัวนะ ขายแต่ลูกค้าประจำเขาอะ
อืม แก๊ปค่ะ
ไปตามซื้อก็ลำบากอะพี่
พี่เอาซิมบ้าไปขายก่อนมีให้ลุ้น
<laughs> มีลูกค้าประจำไงที่เอาอยู่ไง บอกว่าต้องรอ ต้องโอนเงินทิ้งนะ ต้องอะไรนะกว่าจะได้ของอะ
อ๋อถ้าถ้าจะเอาไอ้พวกนี้เหรอ
เออ หลายเดือนด้วย
โอ้โหมันของหายากอะเนาะพี่เนาะ
อืม ลูกค้าไงที่มาเอายี่สิบกว่าลูกอะเมื่อวานอะ
อ๋ออ๋ออ๋อเขาก็เล่นเหมือนกันเนาะ
ใช่
ลบค่ะ
เขาบอกบางงานเขาโอนเงินทิ้งไว้เป็นเดือนเดือน
โห
รอ pre-order อะ pre-order รออะรอของ
รอของมาเนาะ
อืม แล้วไม่รู้นานแค่ไหนด้วยนะ
อืม พี่ขายพวกที่มันขายง่ายๆดีกว่าพี่
อืม มันไม่มีของอะพี่ไปหาก็ลำบากอะมันก็แบบ
อื ม
กว่าจะได้เงินอะ
พวกนี้เนาะขายง่ายๆนะคะพี่เอาไปขายคู่กับเสื้อสาวอวบได้เลยนะคะรุ่นนี้ไซส์มัน
อืม
match กันนะ เยอะนะพี่ลูกหนึ่งอ่ะร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบตัวได้เลยนะสี่สิบห้ากิโลนะคะ สินค้าขายดีขายออกทุกวันนะคะรุ่นนี้สำหรับใครที่อยากขายตามตลาดแนะนำนะคะรุ่นนี้ได้แบรนด์ลอฟค่ะ
ว้าวดูสิ
กางเกงทำงานหญิงมีโอ้ว่าจะรีวิวลืมเลยพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ
เออว่าจะรีวิว โอ้ยป้ายห้อยเพียบเลย
เกงทำงานหญิงรีวิวไปแล้วนะคะคุณพี่สองพันเจ็ดร้อย
รีวิว
บาทนะคะสั่งได้เลยกระสอบสองร้อยตัวของเพิ่งมาลงใหม่นะคะ
หมดยังไม่รู้
ยัง
ที่นู่นยังมีอีกเหรอ
อืมน่าจะมีอยู่นะ โอ้แก๊ปจ้า
อืม
ต่อจากนี้น่าจะเป็นรีวิวสเวตเตอร์นะคะเพราะว่าช่วงนี้ต้องรีวิวสเวตเตอร์ hood หน่อยนะคะคุณพี่
รีวิวของตามฤดูกาลนะ
ใช่
ว้าว เขียวเหนียวซับสวยมากตัวนี้
งานดีเนาะเอลดีมากเลยอะเอล
อืม
สี่ จี ไม่ใช่คนละเรื่อง
<laughs> ล้อฟสีชมพูแบบนูดๆนะคะตัวนี้
คือรุ่นนี้เราก็ไม่ได้รีวิวนานนะคะเราก็เราก็เลยเอาแบบหยิบมารีวิวให้เลยนะ
ต้องไปลงยูนะเนี่ย
ใช่ต้องลง
ไม่ได้ลงเลยฉันเห็นแบบ รีวิวนานมาก ลงแล้วไว้ล่าสุดอะ
<laughs> จำไม่ได้ละ
ลูกค้าในช่อง YouTube ติดตามแบบรอกัน
อู้เนี่ย ใช่ เพราะว่าบางคนสั่งของจาก YouTube ไง นี่
เอาไป
เอวยังยืดก็มีจ้า
ไปลงไว้มั่ง
อืมสวยจังเลย เดี๋ยวเราเอา
แบนลอฟ
เซตเตอร์มารีวิวต่อนะคะ เนี่ย เอวยังยืดอย่างเงี้ยพี่สวยนะ
อืม
มันปนนะคะ เอวยังยืดล้วนไม่มีนะ
พูดดี แก๊ปอีกแล้วพี่เนี่ย
เฮ้ยมะม่วง ใช่ปะ
อืม อืม น้ำม่วงขนส่ง
มะม่วงปทุม ขนส่ง อย่าบอกนะย้ายมาอยู่ในนี้กันหมดอะ
ลูกฟูก
โอ้สวยจังเลย
ว้าว
เนี่ยมันมีเป็นแบรนด์นอกนะคะพี่เนี่ยแชปเนี่ยแชป ผ้าร่มวันนี้วันนี้ไม่ได้รีวิวผ้าร่มจำพี่ไม่ทันรีค่ะ
ลี
ลูกค้าสั่งได้เลยนะคะสั่งกระสอบใหม่ได้เลยนะเรารีวิวสองวันติดเลยผ้าร่ม <laughs> ขอสลับงานนิดนึงนะคะคุณพี่เดี๋ยวเราจะวนกลับมาให้ใหม่นะคะแต่เดี๋ยวขอรอคิวก่อนพี่ ช่วงนี้
มันเปิดไม่ทันอ่ะพี่ เพราะว่าเรา
ใช่เราต้องแบบ
งานเยอะ
เปิดหลากหลายเนาะลูกค้ารอกันบางคนก็เดี๋ยวน้อยใจนะคะ
ไม่แล้วจะเปิดแค่ตัวสองตัวไม่ได้ ต้องเปิดทั้งลูกอ่ะ
ใช่
เออ เรากว่าจะหมดอ่ะพี่
ยี่สิบนาทีได้นะ
อืม
แต่อย่างอันนี้เราเปิดแป๊บเดียวนะเพราะมันร้อยกว่าตัว
มันถ้ามันทันอ่ะ ได้อยู่แต่นี่มันจะมืดแล้วไง
ได้อยู่ได้อยู่
มันเริ่มมืดแล้ว
เอวยังยืดจ้ะ มันมืดคุณพี่แสงมันไม่ได้มันก็จะทำให้แบบ
ลูกค้ามองไม่เห็นผ้า
ผ้าดูไม่เหมือนจริง
<laughs> มองไม่เห็นสี มองไม่เห็นรายละเอียดนะคะ
แต่เราเปิดให้บ่อยแน่นอนค่ะเพราะว่าของเราเยอะนะคะ
เมื่อเช้าก็ลง
เมื่อเช้าเราลงอีกแล้วเดี๋ยวเราจะ
อุ้ยวันนี้ออกไป สิบ สิบต้องมีอ่ะ
ยี่สิบหรือเปล่ามุก
เราไม่ได้ขายอย่างเดียวนี่เราขายทุกอย่าง
เอาเหรอ <laughs> ลอฟค่ะ
ป้ายอีกแล้วลูกค้า ป้ายติด
เนี่ยคุมโทนขายง่ายๆเลยพี่งานสะอาดนะคะ
ลีค่ะ อุ้ย ลายสก๊อตน่ารักมากเธอ
โอ้สวยจัง
ลายสก๊อต อุ้ย ทรงมันดีว่ะ เนาะ
อืมทรงมันสวยทรงมันสวย
เนี่ยมันสวยไม่น่าล่ะลูกค้าบอกว่า เนี่ยมันดูแบบดูสวย
ติดใจฮะ
เออ ทรงมันสวย
ทรงมันดูแพงอ่ะ
อืม ทำราคาได้ไง พี่ที่ขายบนห้างไง บอกขายง่าย
อืม
แต่ต้องรีดนะคะ ไม่ใช่ว่าเอาไปขยุ่มขยุ่มขายอย่างนี้นะ
<laughs>
นี่มันยับอยู่
อุ้ยขายในห้างตัวละแปดสิบตัวละร้อยสบายเลยเนาะ
อืม ป้ายอีกแล้ว
อุ้ยฉันก็เจอป้ายเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
ดูดิพี่ ป้ายเต็มเลย รุ่นนี้ สองพันห้าร้อย ค่ะพี่ ใครรับรีวิวได้ทุกตัวส่งให้ฟรีด้วยนะคะ
ปกติไม่ได้ส่งฟรีนะเนี่ย
ไม่ส่งค่ะ แต่ว่าของเรามีจำนวนเยอะนะคะ ให้ให้พิเศษสำหรับลูกค้าคนพิเศษของเราจ้ะ
ให้ไปเลยให้ไปเลย ใช่ มืดแล้วอะ
อืมมืดแล้ว เดี๋ยวรีวิวได้อยู่ฮูดร้อยตัว
<laughs> ล้อแป๊บเดียวคือฟ้ามืดฟ้าหลัว
คือมันเริ่มเย็นไงพี่ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นแล้ววันเนี้ย เมื่อเช้าอ่ะ
นี่
สีสวยเนาะ
อืม
พาเทลด็อกเกอร์ค่ะ ใครรับรีวิวพิมพ์ได้เลยพี่ เนี่ย แบรนด์ลอฟเนี่ย ถ้าเป็นแบรนด์เนี่ยผ้าเขาจะค่อนข้างดีนะคะ พี่ดูทรงดิ ดูทรงดูเนื้อผ้านะคะ
อืม
งานเขาจะดี
งานดีแล้วก็ต้องดูใกล้ๆด้วยนะต้องดูใกล้
มีคุณภาพค่ะลูกค้า จัดได้เลยนะคะ ใครสนใจ
ๆต้องไปดูใกล้ๆจะรู้ว่าดีไม่ดี
เออ เอาสิ เดินแรง
อันนี้เขาเลี้ยวตรงนี้ด้วยนะเห็นปะ
เออ
หรือว่าเขาจะสื่ออะไรวะ
ค่ะ ไม่เขาขี้เกียจเดินไกล
เขาอยากใกล้ชิดเราหรือเปล่า ลูกค้าลองซื้อไปแล้วจะรู้ว่างานดีนะคะ ขายฮะ อะไรวะ อะไรพี่ไม่เอาแบบนี้
ค่ะ ยังไงคะ
<laughs> แก๊ปจ้า
เออ คนไหนน้องกรกนก
แบบนี้พี่ไม่โอนะเล พี่ชอบแบบคนแรก <laughs> หูตัวนี้เรียบหรูแล้วดูแพงแล้วคุณนายสุดๆเนี่ยลูกค้าดีมากงานดีมากนะจ๊ะ ไป เอลสม็อกล้วนไม่มีค่ะลูกค้ามีแต่ผสมนะคะเนี่ยโอ้ยขอโทษทีค่ะอันนี้คือผสมนะคะเอวกระดุมแล้วก็เอวสม็อกนะแต่ถ้าเป็นเอวสม็อกล้วนๆจะมีเป็นขายาวนะคะตัวนี้มันจะเป็นแค่สี่ส่วนห้าส่วนนะคะ ใครสนใจรุ่นนี้แคปหน้าจอเลยลูกค้าแคปเลยเราจะได้เปิดฮูดกันต่อนะคะเจอกันคลิปต่อไปจ้า
แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอติดต่อ